สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง CHATCHAI Official นะครับวันนี้เราก็จะไปทัวร์อีกแล้วนะครับวันนี้สิบห้าไปหลอดใส่นะครับเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง CHATCHAI Official ด้วยนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันเลย นี่นะครับไปเลาะกับเจจันอีกแล้วนะครับวันนี้คนพาทัวร์ก็คือ คุณหม่อมคุณนะ นี่นะครับสวนใคร สวนเยทองมา กล้วยแล้วก็สวยอยู่ นี่คือทางเดินไปนะครับ เราจะไปบ้านคุณนกเหมือนเดิมแต่ก็เยจันสิพาไปบึงสวนไปก็
เป็นยายทองดี
สวนยายทองดีที่อยู่ข้างนอกนะครับผม เดี๋ยวตามไปเลย
แล้วก็ว่าไปรายงานราย้งาน
มาแล ว อันนี้คือผ่าน บ้านนกแล้วนะครับ ทักทายคุณนกแล้ว กำลังเตือนอันนี้ เป็นสวน นะครับของ เรานะครับ เราเลี้ยงวัวตัวจะตัวใหญ่มากแล้วก็สวยมากๆนะครับทุกคน
โอ้ยลืมหัดไปที่นั่นที่สะพออีอันนั้นมันว่าลูกเขา
ว้าว เออ
คอกหมูอันเขาเผาเข้าไปเป็นหมูนะหมูหมู
เออ เพื่อก็ไปทักทายแบบไป
ใช่หมูหน่อยเนาะ หมูหน่อยลูกเขา
ขออนุญาตนะนกบายบาย ไปกันต่อนะครับ อีฟข้างนอกวันนี้ปกติมัน มันจะเป็นป่ารกนะครับตอนนี้ก็เริ่มแบบ มีคนขยับขยายเนาะมาปลูกสวนมาทำสวนมา
หมูข้าวกล้วยที่ใต้อีกแล้ว
เทศนั้นเทศนี้
หมูข้าวกล้วยมาปลูกของคุณ
ฝนกำลังตกนะ
ปลูกเขาไปถ่ายหุ่นยางเราออกไปผุนดีกว่า
ยังเราไปใส่
ยาง
ก็ต้องกลับมาที่เดิมต่อ
เออก็ยางไปหลอกไปก็ออกมาหนีกัน
อ่าไปไปไป
ยางถ่ายก็ถ่าย
นี่เลยครับสวน
โอ้
โอ้แล้วปลูกกระหอดเอียงนะ
บ่ได้เก็บเอาโว้ยหักเอาบ่
กะเพรานะ
นี่
อีเขาเรากล้วยมาปลูกไหม
นี่เขากะเพราไม่ได้ด้วยเด้อ
อืม
ทำไมกะเพรา
นี่นะครับเดี๋ยวจันเก็บกะเพรา ยี่ไม่หอดอูหอดอย่าง
ก็แล้วมาอยู่แต่ขีดมาอยู่แต่ก่อน
นี่นะครับ สวยงามไป อาจารย์ทัวร์อีก
แต่อยากหัวไม่ดียังสิไปแต่อยากหัวเถอะดอกเจ้าของบ่มา
ไป
ของยังว่าดีเนาะ
ออม
แต่บอกนาเต็ม ค่อยมาปลูกกันสองสามหมื่นเลย
ที่บางนัดเราเยอะมากเลยเนาะ
เอาพวกอีหยังเราเว้ยมาปลูกมาทำ
ชัก ไป อ้อมเลยก็ได้แม่ อ้อมไปทางไผ่รถเลยก็ได้ ไม่ต้องยังไปสุดดอก ไป อ่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พามาเบิ่งบรรยากาศ ทุ่ง เออเขาเอิ้นอิหยังกับป่าสวนผู้นี้ผู้ใดมาแล้วพุ่น
เดี๋ยวเราไปไหนงวด
แมน
งวดที่เขามานอน
มาพี่ นี่นะครับดู หน่อไม้กอไผ่ สวย งาม มากนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปกับยายจันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หาหน้ามาแม่กด subscribe
ลาแล้วติ
เออกด subscribe ช่อง CHATCHAI Official ด้วยนะครับ เดี๋ยวเทอหน้าสิพาไปเที่ยวไซนะครับ กดติดตามไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย